ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ไปดูภาพบรรยากาศขุนพลกิเลนผยองของเราก่อนที่จะลงทำศึกฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกกับทีมบุรีรัมย์ พี เอ นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์นักเตะของเราก็ได้มาไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งแฟนคลับของเราและก็แฟนคลับชาวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยบอกว่าศาลหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอสิ่งใดก็มักจะได้สิ่งนั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ถือว่าเป็นการที่พึ่งทางใจของขุนพลกิเลนผยองของเราในการออกไป ทำศึกครั้งสำคัญกับแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งปกติทุกครั้งเวลาที่เราไปแข่งขันตามต่างจังหวัดนะครับ ทางสตาฟทางเจ้าหน้าที่ก็มักจะพานักเตะของเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนั้นๆอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายที่ขอนแก่นหรือว่าที่ศรีสะเกษนะครับ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งสุรินทร์กับบุรีรัมย์นั้นห่างกันเพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นครับ และเราก็มาถึง ไอโมบาย Stadium อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ และนี่ครับคือภาพบรรยากาศของกองเชียร์ บุรีรัมย์ พี เอ นะครับ จะเห็นนะครับไม่ว่าเมืองทองของเราไปเยือนที่ไหนนะฮะ ก็จะได้กระแสตอบรับ แบบนี้ทุกๆที่เลยล่ะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงฮะ นี่ฮะ ทุกคนคอยมาต้อนรับนะครับ มาขอจับมือมาขอลายเซ็นขุนพลนักเตะเมืองทองของเราฮะ มาอย่างกับทีม ลิเวอร์พูลแมนยูมาเยือนเมืองไทยเลยล่ะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้ทีมเมืองทองของเราไม่ได้แชมป์นะครับ แต่กระแสความนิยมก็ยังดูฮิตติดกระแสอยู่เช่นเคยนะฮะ นี่ครับ ช่วงนี้ขอปล่อยภาพยาวๆให้กับกองเชียร์ของเราได้เห็นภาพบรรยากาศของนักเตะของเรานะฮะ เวลาที่ไปเยือนตามต่างจังหวัดนะครับ พวกเขา มีแต่คนรักนะฮะ แม้แต่ดาโนเซกานะครับหรือคริสเตียนควาคูนะฮะอาลีเดียร่าเนี่ยฮะก็มีคนรู้จักนะครับ แม่ ก็ชื่นใจแทนขุนพลกิเลนผยองของเราจริงๆเลยล่ะครับ แต่ถ้าบอกว่าคนที่ได้รับเสียง กรี๊ดมากที่สุดเนี่ย ต้องเป็นดัสกรทองเหลาครับแม่ถ้ามาสายอีสานนะฮะสายตามภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยต้องให้เขาเลยล่ะครับ เดี๋ยวดูภาพดัสกรครับนี่ฮะ <laughs> ถ้าทุกๆจังหวัดนะครับมีระบบการ ต้อนรับมีวิธีการป้องกันอย่าง Security ของที่บุรีรัมย์เนี่ยฮะก็จะทำให้ ทีมสโมสรของเรายกระดับความเป็นมืออาชีพได้สูงขึ้นล่ะครับ การที่ฟุตบอลกระจายตัวอยู่ตามต่างจังหวัดมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสู่สเตเดียมของ ไอโมบาย นะฮะ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในห้องพักนักกีฬาของทีมบุรีรัมย์ พี เอ นะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าที่ยามาฮ่าสเตเดียมสวยกว่านะครับ
안녕 하세요 안녕하세요 ที่บุรีรัมย์อากาศหนาวครับวันนี้แฟนบอลเยอะมากครับ แต่รับรองว่า
ไม่โดนโหนะไม่โดนโห
ถ้าสายนี่ไม่เป็นไรครับสายอีสาน
สายนี้แต่สกอร์ popular
จากวันนี้ จะมีเรา ก้าวเดินร่วมกัน เป็นพี่น้องอุลตราเมืองทอง รวมกันร้องทำนองเชียร์
และทีนี้ผมจะพาผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศของกองเชียร์ สโมสรทั้งสองสโมสรนะครับ ภายนอกนะฮะเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณลานกว้างๆเนี่ยก็จะมีกองเชียร์ของบุรีรัมย์ พี เอ หรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละครับเยอะแยะไปเลยเมืองทองของเราก็มีบ้างฮะเล็กน้อย สีแดงในสีน้ำเงินนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับชาวบุรีรัมย์เนี่ยก็จะให้ความสนใจ มากมายเลยละครับนัดนี้ก็ สองหมื่น กว่าคนเลยละครับ ก็ต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับคุณผู้ชม และจากการพูดคุยกับกองเชียร์ของเขานะฮะส่วนใหญ่เขาต้องการจะมาดูนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมเมืองทองของเราที่เป็นนักเตะทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นณัฐพรพันฤทธิ์พานุพงษ์วงศา กวินธรรมสัจจานันท์ดัสกรทองเหลา แล้วก็ธีรศิลป์แดงดารวมไปถึงร็อบบี้ฟาวเลอร์ด้วยล่ะครับนี่ฮะ <laughs> กองเชียร์เมืองทองของเราแกก็ยืนโดดเดี่ยว
ไกลเหมือนกันครับ จริงๆระยะทางก็สามร้อยแปดสิบโล แต่ว่ามันก็คือ เพื่อนๆคงเหนื่อยกันมากเพราะว่ารถมันติดด้วยอะไรด้วย ช่วงปีใหม่ครับ
อ่าฮะแล้วหวังแค่ไหน
ขอให้เล่นเต็มที่ครับ อย่างน้อยก็ ให้มันสมกับที่แฟนบอลเขาตามมา ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ผลชนะแพ้ไม่สำคัญขอให้รู้ว่าพวกเราทุกคนเต็มที่ก็พอแล้วครับ
วันนี้มาโชว์ให้กองเชียร์บุรีรัมย์เห็นนะว่าเมืองทองเชียร์ยังไง
ครับ ใช่ครับ
และผมก็ตามเสียงร้องเสียงเชียร์มาจนพบแหล่งของ กองเชียร์อุลตร้าเมืองทองกองเชียร์กิเลนผยองกองเชียร์เอนโซแล้วล่ะครับนี่ฮะ ถึงแม้ว่าจะมาน้อยนิดกว่าเขานะครับแต่รับรองครับการันตีว่ามีสีสันมากกว่าเยอะเลยล่ะครับ กองเชียร์สนุกสนาน ครื้นเครงเลยนะฮะนี่ฮะหลายๆคนก็เป็นกองเชียร์จากจังหวัดอุบลจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะหรือรวมไปถึงนครราชสีมาด้วยนะครับก็เป็นกองเชียร์สายอีสานนะครับก็จะมารวมพลังกันช่วยเชียร์ ทางสโมสรรับรู้นะฮะว่าการเดินทางมาเชียร์มันเป็นงานที่ยากลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์จากกรุงเทพมหานครที่เดินทางมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับแล้วก็ลากยาวมาจนถึงช่วง สิบหกนาฬิกาเนี่ยจะมีอาการเหนื่อยล้าให้เห็นแล้วครับ <laughs> แต่ถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยไม่มานะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมไปถึงค่ากินค่าใช้ต่างๆเนี่ยสูงพอสมควรครับ อย่างที่ผมเคยบอกแหละครับว่ากองเชียร์เมืองทองนี่ถือว่าเป็นกองเชียร์ที่น่ารักที่สุดในไทยลีกแล้วล่ะครับ นี่ฮะเดินทางมาเหนื่อยแค่ไหนแต่เสียงเชียร์ไม่ได้หยุดตามกำลังนะครับ โอ้ เรียกว่าได้รับความสนใจจากกองเชียร์บุรีรัมย์ พี เอ มากพอสมควรเลยล่ะครับในกลุ่มกองเชียร์เมืองทองของเรานะฮะ มีบุรีรัมย์มายืนมุงดูก็เยอะเหมือนกันครับ ช่วงนี้ขอปล่อยภาพบรรยากาศยาวๆให้กับสาวกกิเลนผยองของเราได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มเลยละครับถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่ได้ดั่งใจนะฮะเราพ่ายแพ้ทีมบุรีรัมย์ พี เอ ไปแต่ว่าสิ่งที่เราชนะใจทุกคนนั่นก็คือกองเชียร์นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับ กองเชียร์เมืองทองของเรา อีกสามท่านนะฮะ อยู่กับกองเชียร์เมืองทองนะฮะแล้วก็จูดาสแล้วก็เมืองทองนะฮะ เป็นไงบ้างครับการเดินทาง
ก็
รถไม่ติดครับ
อ่ะไม่ติดเหรอ
อ่าหนึ่ง
ครับเพราะดับมาตลอดทางเลย
แอร์เย็นมากครับ
มารถ
อ่า
แอร์เย็นมากครับกับ
มารถสโมทิปสโม
กับทริปทริปสโมสรแอร์เย็นทุกครั้งครับ
เพราะเสีย เดินทางมาไกลนะฮะทั้งที่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมีน้อยมากทำไมฮะ
มันเป็นเหมือน การได้มาพักผ่อนนะครับแล้วก็ได้มาให้กำลังใจกับนักเตะที่เราชื่นชอบครับที่เราสนับสนุนเขาไม่ว่าไม่ว่าเขาจะ ผลงานจะเป็นยังไงครับเราก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเราไม่ได้เชียร์เขาที่ผลการแข่งขันครับเราเชียร์เขาที่เขาเป็นเขาเราเชียร์เขาที่พวกเขาเป็นนักเตะของทีม Muangthong United ครับผม
อ่า อ่าออสอ่ะ
ครับและเพื่อนผมก็ได้พูดไปหมดแล้วครับขอบคุณครับ
เหมือนกันครับ
ครับ ผลงานในปีนี้ฮะไม่ค่อยดีเลยส่วนตัวกองเชียร์ก็รู้สึกว่าไม่พอใจแน่นอนแต่ก็ก็อยากจะมีอะไรพูดถึงถึงทีมบ้างฮะ
ทีมเรายังมีความหวังอยู่ครับถ้วย ยามาฮ่าแฟนคลับครับ
ไม่ใช่ เอฟ เอ ครับ
ไป
ยามาฮ่าแฟนคลับคือบอกว่ายังมีถ้วยลุ้นอยู่ยามาฮ่าแฟนคลับ
คืออยากจะบอกแฟนเมืองทองทุกคนนะครับ
ว่า
เราไม่ได้เหลือแค่ถ้วยเอฟเอคัพนะครับเราเหลือถ้วยยามาฮ่าไทยแลนด์แฟนคลับอีกนะครับตอนนี้มีลุ้นแชมป์อยู่นะครับ
หันหลังหันหลัง
หันหลังด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าโปรโมทเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาว่าโปรโมท
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อไม่เป็นไรครับหันหลัง นี่ครับ
โอ้ อ่ะ ยังไงฮะทีมผลงานไม่ดี
สี่เจ็ดสิบเอ็ดครับตามที่พ่อใหญ่บอกสี่เจ็ดสิบเอ็ดครับ
ครับ อ่าฮะแล้วเราจะได้ไปเกาหลีกัน
เราได้ไปเกาหลีด้วยกันครับสโมสรจัดทริปฟรีอีกเหมือนเดิมบายบายลีโอเอาไม่ใช่
อ่าฮะวันนี้ แพ้ไม่เป็นไรนะเสมอไม่เป็นไรนะ
ไม่แพ้ครับ
ครับ
อืม
ก็
แพ้ไม่แพ้
ไม่ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันเรามาด้วยสปิริตของกองเชียร์นะครับ
ครับเราไม่ได้เชียร์ทีมแชมป์
เพราะ ครับเรามาเราเป็นอย่างนี้ธรรมชาติเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ว่าแพ้ชนะเสมอพวกเราก็ยัง
เชียร์ทีมเมืองทอง
support คุณเสมอครับ
ครับขอบคุณครับ
จากคนละทิศ จากคนละทางมาเจอกัน
ได้เวลาที่จะชมฟุตบอลมันๆแล้วล่ะครับ นี่ฮะน้องซีเกมน้องเกมนะครับ ลูกสาวของพี่โอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์นะฮะ ก็มาให้กำลังใจป้าป๊าด้วยและนี่ครับซุปตาฮะน้องวอร์มครับลูกชายของพี่ใหม่ภานุพงษ์วงศาครับถือธงบุรีรัมย์ พี เอ นะฮะ นี่แป้งของดานโนเซก้านะครับ แล้วก็นี่ครับน้องสตางค์ลูกสาวของพี่แป๊ะพิชพงษ์เฉยฉิวครับน่ารักน่าชังจริงๆ และในการมาชมทริปครั้งนี้นะครับก็มีดีว่ามาด้วยนะฮะเนี่ยน้องอ้อแอครับมาเองต่างหากกับครอบครัวเลยนะครับไม่ได้มาทำงานนะครับอันนี้มาเชียร์โดยเฉพาะครับ
มายังไงวันนี้มากับครอบครัวค่ะ
ครอบครัวนะฮะ
พ่อ
มาทางครอบครัว
ตัดสินใจขับมาเองเหรอ
ไม่อะค่ะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้ว
มาทริปสโมเหรอครับ
ครับอะไรนะ
มายังไงฮะ
ก็ขับรถมาจากกรุงเทพครับ
รถไม่ติดเหรอครับ
ก็ติดพอสมควรนะครับ
แล้ว
เพื่อมาดู
ครับ มาเชียร์เมืองทองโดยเฉพาะ
เอาหลานมาด้วยอยู่สุรินทร์เอาทีมสุรินทร์มาด้วย
มั่นใจแค่ไหนครับแม่
ก็ มั่นใจละกันถือว่ายังไงก็ ไม่ชนะก็ขอให้ได้เชียร์ละกันเนาะ
ปีหน้าว่าปีหน้าว่ากันใหม่
ปีหน้าว่ากันใหม่ยังไงก็ครั้งหนึ่งเนาะได้มา ไอโมบาย Stadium
แล้ววันนี้มานั่งดูหรือมานั่งเชียร์
นั่งเชียร์
มาเชียร์ไม่ได้มานั่งดู
แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ขอมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจทีมเมืองทองทุกคน
ปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่และ
เมืองทอง เมืองทอง ของเรา รักกันจนตาย เมืองทอง เมืองทอง ไม่เป็นรองไม่มีที่สองต้องเมืองทอง